สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับกับผมเด็กชายวัชรพลสิทธิดา
และกับผมเด็กชายจารุวิทย์นักกุลเพลวัฒน์ครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรนำเลยรายการการเรียงตัวเลข1-5 ตอนการประถมศึกษาตอนปลายครับและการโชว์รูบิกของชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นครับ
ไปทำความรู้จักเขาดีกว่าที่น้องๆเขาเป็นใครมาจากไหน
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับผู้เข้าโชว์การเรียงตัวเลข1-5 กันเลยครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายชานุชวัฒน์
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะผมชื่อเด็กชายธนพัฒน์พัฒน์ปัญญามาจากชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนันดาและก็อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าโชว์การเรียงตัวเลข1-5ด้วยนะครับ
พร้อมหรือยังครับ
ผมจะให้สัญญาณนะครับ
หนึ่ง สอง สาม
เริ่ม
บอกได้ไหมครับว่ามีเทคนิคอะไรในการเรียนตัวเลขครับ
ฝึกบ่อยๆนั่นเองค่ะ
บอกกันไหมครับว่ามีเทคนิคอะไรในการแก้ไขปัญหาการเรียงตัวเลขครับ
เล่นบนชนะและฝึกจากบนลงล่าง
บอกได้ไหมครับว่ามีเทคนิคอะไรในการแก้ไขปัญหาการเรียงตัวเลขครับ
เล่นบ่อยๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักโชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอให้ผู้เข้าโชว์ได้ไหมครับว่า
ครับกิจกรรมยังไม่หมดแค่นี้นะครับ
ยังมีกิจกรรมอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆกันอีกเหรอครับ
การโชว์รูบิกของชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นครับก่อนโชว์รูบิกขอพาทำความรู้จักเกี่ยวกับรูบิกกันก่อนเลยนะครับ
รูบิก3x3หรือลูกบาศก์ของรูบิกเป็นของเล่นปริศนาที่ได้รับความนิยมอย่างมากมีลักษณะเป็นลูกบาศก์ประกอบด้วยชิ้นส่วนเล็กๆ 26 ชิ้นที่สามารถบิดหมุนไปรอบๆได้เป้าหมายคือการบิดหมุนให้แต่ละหน้าของลูกบาศก์เป็นสีเดียวกันทั้งหมดส่วนประกอบของรูบิก 3x3 ตรงกลางเป็นส่วนที่ดึงชิ้นส่วนต่างๆไว้ด้วยกันชิ้นกลางมี10ชิ้นแต่ละชิ้นมี2สีชิ้นขอบมี12ชิ้นแต่ละชิ้นมี2สีชิ้นมุมมี8ชิ้นแต่ละชิ้นมี3สี ไปทำความรู้จักกับเขาดีกว่าพี่ๆน้องๆเขาเป็นใครมาจากไหน
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับผู้เข้าชมการแข่งขันรูบิกกันก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายมุซาบัตอาลีมาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2ครับ
สวัสดีครับชื่ออะไร ชื่อเด็กชายอาฟิฟเป็นราชวงศ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายธนภัทรดอกคำมาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1ครับ
พร้อมกันหรือยังครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้ช่วยรูบิก3x3ด้วยนะครับ
ผมจะให้สัญญาณนะครับ
1 2 3
เริ่ม ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับว่ามีเทคนิคอะไรในการแก้ไขปัญหารูบิก3x3ครับ
ใช้สูตรพื้นฐานแล้วก็ฝึกบ่อยๆครับ
มีเทคนิคอะไรในการแก้รูบิก3x3ครับ ก็หมั่นเล่นบ่อยๆครับแล้วก็จำสูตรให้ได้
มีเทคนิคอะไรในการแก้ไขรูบิก3x3ครับ
ฝึกเล่นบ่อยๆแล้วก็จำสูตรให้ได้ครับแล้วก็ที่ผมฝึกผมเอาไปแอคสาวครับมันเท่
ว้าวยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ
หวังว่า2กิจกรรมที่ผ่านไปจะมีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆกันนะครับ
ว้าวหมดหน้าที่ของพวกเราสองคนแล้วพวกเราสองคนขอกล่าวตัวลาแล้วไว้พบกันใหม่กิจกรรมหน้านะครับ พวกเราสองคนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชม